สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอลาบปลาดุกครับ เป็นอาหารทานง่าย สไตล์ลาบอีสานครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เตรียมปลาดุกย่างครับ นำก้างออกให้หมดนะครับ หั่นและสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็พักรอไว้ครับ ตั้งหม้อเปิดเตาเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ใส่ข่ากับใบมะกรูดสับละเอียดลงไปครับ ใส่น้ำตาลทรายแทนผงชูรสครับ น้ำปลา คนให้ละลายนะครับ พอน้ำเดือดสักพัก ใส่เนื้อปลาดุกลงไปครับ ที่เราสับไว้นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ สักพักหนึ่งเนื้อปลาดุกก็จะฟูขึ้นมานะครับ เติมข้าวคั่วครับ พริกป่น หอมแดงซอยครับ คนให้เข้ากันครับ คั่วให้แห้งครับ แล้วก็เติมผักชีฝรั่งต้นหอม คนให้เข้ากันครับ ปิดไฟได้เลยครับ เติมมะนาวครับ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ลาบปลาดุกของเราก็พร้อมเสิร์ฟครับ เพิ่มสีสันและรสชาติด้วยพริกทอดและใบสะระแหน่โรยหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ